ฝืนใจเรียนให้สูง ทนเห็นแม่ล้างห้องน้ำส่งเรียน เปิดบ้านสามหลังติดตุ้ยเกียรติกมล ออมเงินเพื่อแม่ หลังเป็นพระเอกช่องเจ็ด ตุ้ยเกียรติกมล หรือที่เรารู้จักกันว่าตุ้ย AF สาม ก่อนที่จะมาเป็นคนมีชื่อเสียงทุกวันนี้ ในวัยเด็กเขาทำงานมาแล้วหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเด็กส่งน้ำแข็ง พนักงานขายซาลาเปา พนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กเก็บตั๋วที่โรงหนัง จนในที่สุดฟ้าเปิดทางเขาสมัครเข้าร่วมรายการ True Academy Fantasia ซีซั่น สาม และได้รางวัลชนะเลิศ จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว และเมื่อปี หกสิบ เพิ่งซื้อบ้านหลังโตให้พ่อแม่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมากว่า สิบเอ็ด ปี นอกจากจะเก่งตลกและอารมณ์ดีแล้ว หนุ่มตุ้ยเกียรติกมลหรือตุ้ย AF สาม ยังอบอุ่นและกตัญญูสุดๆ เพราะเขาซื้อบ้านหลังโตให้พ่อแม่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมากว่า สิบเอ็ด ปี ตุ้ยเกียรติกมลล่าทานหรือตุ้ย เอ เอฟ นักร้องและนักแสดงมากฝีมือ เจ้าของตำแหน่งแชมป์ AF สาม ผู้มีจุดเด่นอยู่ที่อารมณ์ขันและความ friendly ได้เปิดบ้านสุดอบอุ่นที่หนุ่มตุ้ยซื้อให้กับพ่อแม่และอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัว ล่าสุดก็ได้เปิดประตูบ้านให้รายการตีท้ายครัว เข้าไปชมทุกซอกทุกมุมตั้งแต่หน้าบ้าน ยันห้องนอนเลยทีเดียว บ้านตุ้ยเกียรติกมลหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบริเวณริมคลองรังสิต โดยหน้าบ้านมีนกยูงและนกแก้ววางประดับอยู่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมทั้งมีรถคันใหญ่ ซึ่งแม่สั่งเด็ดขาดว่าห้ามขาย เนื่องจากเป็นรถคู่ใจที่ทำเงินให้กับคนในบ้านมาตลอด สิบเอ็ด ปี ส่วนบริเวณรอบๆบ้านก็รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ โดยเฉพาะในสวนนั่งเล่นข้างบ้าน ที่มีทั้งต้นตาล ต้นมะม่วง และบ่อน้ำพุ สร้างบรรยากาศผ่อนคลายชิลๆได้เป็นอย่างดี โดยแม่ของตุ้ยกล่าวว่า ที่บ้านจำเป็นต้องพึ่งต้นไม้ขนาดใหญ่พวกนี้มากๆ เพราะสาวๆชอบมาเกาะรั้วบ้านแอบดูตุ้ยที่อาศัยอยู่ชั้นบน เหตุการณ์ที่แม่ถึงกับไล่ออกจากบ้านคือเหตุการณ์ไหน ก็คือเรื่องเจาะหู วันนั้นแม่เขาเข้ามาเกาะเรา แล้วมือเขาดันไปโดนหูที่เราเจาะมาใหม่ แม่บอกว่าเขาใส่แป้งอย่างดี พอบี้ก้านกระเทียมโผล่แม่น้อยบอกว่า แม่ขอไว้แล้วให้ลูกเรียนจบก่อน แม่อุตส่าห์ล้างส้วมส่งเรียน ให้จบปริญญาตรีหน่อย บวชให้แม่ แล้วโตขึ้นมาจะทำอะไรก็เรื่องของแก